ฮสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะมาต่อกันที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กค่ะ กินเต่าตัวน้อยนี้ก่อน กระดองเต่าน้อยแข็งมาก ดังนั้น ค่อยๆกินช้าๆ ปลาสีชมพูตัวนี้อีกแล้ว เมื่อกี้เขาถูกกินไป2 คำ ตอนนี้ฉันตัวใหญ่นานมาก น่าจะเอาชนะเขาได้อยู่ ลองดูกันเถอะ ฮะ ทำไมฉันกัดเขาอยู่ ก็หายไปอีกแล้ว เราตัวนี้สามารถหายตัวได้ เอ๊ะ นี่มีปลาตัวสีขาว
十指错落相
ดูเหมือนว่าเขากำลังจะติดอยู่
跨越时间，总会有一天，
ถือโอกาสตอนเขาป่วย
你出现我身边。
จับเขาตายเลยดีกว่า